ครับ สำหรับขั้นตอนการผลิตนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไปผมจะพาท่านผู้ชม ไป ดูผ้าไหม แต่ละผืนนะครับว่ามีความ งดงาม มากแค่ไหนครับ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ครับก็หลังจากที่ผมได้นำเสนอเรื่องราวของผ้าไหมนะครับ แล้วก็วิธีการขั้นตอน ในการผลิตผ้าไหม ใน EP ที่ผ่านมานะครับ EP นี้ผมจะพา ท่านไปดูผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของ ศูนย์ทอผ้าไหมชุมชนบ้านหนองบ่อนะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณแม่น้อยนะครับ ซึ่งคุณแม่น้อยจะพาเราไปชม ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผ้าไหมนะครับ ว่าผ้าไหมแต่ละผืนมีลวดลายอะไรบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ
ตัวนี้เป็นลายบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าลายปราสาทผึ้ง ลายปราสาทผึ้ง ผึ้งบ้านเฮาเขาสิ ต่อหัวแล้วก็ต่อตีน เขาสิใส่ให้มันครบมีหัวมีตัวมีตีน ตัวนี้เป็นลายเอกลักษณ์ของบ้านเฮา ซึ่งทุกคนในหมู่บ้านก็มีกันทุกคนจ้ะ ตัวนี้เป็นผ้ากาบบัว ผ้ากาบบัวเมืองอุบล ตัวนี้ เป็นลายโคมไฟค่ะ ทำจากสีธรรมชาติ ข้างน้ำสองค่ะ ตัวนี้เป็นลายคมห้า เป็นผ้ากาบบัวคือกันจ้ะ ตัวนี้เป็นลายบักจับ เป็นลายบักจับบ้านเฮา นี่ก็สีธรรมชาติสีจักใบกระถินนรงค์ ตามริมทางนะคะ ตัวนี้เป็นลายปราสาทเพิงที่ยกคิดแบบสมัยใหม่นำ เขาใส่ซี่กระบก หมักโคน
ไอ้แม่ครับเราแต่ละผืนนี่ราคาจักบาทครับ
อันพวกนี้จะ5,000หมดจ้ะ
อืมผืนละ 5,000
ถ้าเป็นต่อหัวต่อตีนแล้ว เขาสิขาย6,500เขาจะนุ่งได้เลย จะใส่ได้เลย
ครับ
และขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ตัวนี้เป็นไส้ขาดเอว ทำจากผ้าไหมคือกัน ตัวนี้เส้นละ250เวลาเขาใส่ผ้าถุงแล้วเขาก็สิโชว์ เขาก็สิมัด มันก็สิมี รูปแบบที่สวยงามขึ้นอีกจ้ะ ตัวนี้เป็นผ้าห่มชิดบ้านเฮา ซึ่งกระเจ้าเฮ็ดมาแต่ปู่ย่าตายายเฮา ตัวนี้ก็เป็นคังน้ำซองจะออกชมพู ชิดบ้านเฮาจะงามมากงามกว่าบ้านอื่น มันจะเป็นลายเอกลักษณ์ของบ้านเฮาเลย
ครับ
เขาจะเอา แบบหัวซิ้นแบบนี้มาทำเป็นกระเป๋า เวลาเขาถือไปมันจะ ดูไฮโซขึ้น มีมูลค่าเพิ่ม เพราะว่าเขาทำจากผ้าไหม
อืม
จ้ะ
แล้วอันนี้จักบาทครับ
ตัวนี้900กระเป๋าใบนี้900จ้ะ
อ๋อ900 บาท
ตัวนี้จะเป็นตีนซิ้นตี เป็นตีนซิ้นตีที่ทำที่เขาทอแล้วเขาก็จะมาติดกับตีน แบบนี้จ้ะ ตัวนี้เม็ดละ250จ้ะ ตัวนี้เป็น หัวสิ้น เวลาที่เราซื้อไป เขาก็จะไปติดแบบนี้ มันจะสวยมาก มันจะเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราตัวนี้เป็นเสื้อดำย้อมมะเกลือ
เสื้อดำ
เสื้อเชิ้ตนี่สำหรับผู้ชายใส่ เสื้อคอกลมนี่สำหรับผู้หญิงใส่จ้ะ
ครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าลายลูกแก้วแม่นบ่ครับแม่
แม่นผ้าไหมเย็บหาตะกอผ้าลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ
อืม ก็คือมีบ่อนนี้บ่อนเดียว
มีมองนี่มองเดียวจ้ะบ้านหนองบ่อนี่จ้ะ
ครับ
บ้านอื่นนี่สิมีแต่สี่ตะกอ
อืม
บ้านเฮานี่สิใส่ห้าตะกอ
ครับ
ค่ะถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วก็ถูกใจก็เข้ามาที่บ้านหนองบ่อตำบลหนองบ่อนะจ๊ะ
ครับ
จะขายอยู่ที่ในศูนย์ผลิตภัณฑ์ ศูนย์ทอผ้าไหมวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองบ่อ
ครับ
เปิดสมือ 099-0402631จ้ะ
ครับ ติดต่อแม่น้อยคุณแม่น้อยได้
จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของผ้าไหม บ้านหนองบ่อครับ หลายท่านคงได้รู้ความเป็นมา ขั้นตอนการผลิต กันแล้วนะครับ ว่ากว่าจะได้ผ้าไหมสวยๆแบบนี้ มีกระบวนการทำ ยังไงกันนะครับ สำหรับ คลิปต่อไป ผมจะพาไปทำอะไรนั้น ฝากกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ